สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็จะทดสอบนะครับกับสถานที่จริงนะครับ ก็คือเราเตอร์หลักนะครับ ตัว Mi Lab ห้าจี นะครับ อยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ความแรงของสัญญาณนะครับ หายไปขีดหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่า Speed Test ได้เท่าไหร่ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เจ็ดสิบ นะครับ อ่ะ ลองอีกทีนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ อ่า ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเกาะนะครับที่ สองจุดสี่จี ดูบ้างนะครับ นี่นะครับ สองจี เกาะแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับ ดาวน์โหลดนะครับได้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ อัปโหลดได้ สอง นะครับ ลองอีกทีนะครับ ตอนนี้เป็น สามสิบสองแล้วนะครับ อัปโหลดได้น้อยมากเลยนะครับ อันนี้ที่ความถี่ สองจุดสี่จี นะครับ เราเตอร์หลักอยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้อยู่ชั้นสองนะครับ อ่า ได้ประมาณนี้นะครับ เอาอีกทีฮะ ไม่นิ่งเลยนะครับ อ่า ได้ สี่สิบเจ็ด นะครับ อัปโหลดได้สูงสุดเท่าไหร่ โอ้ น้อยมากเลย ยังไม่ถึงเมกเลยนะครับ อันนี้นะครับ เราเตอร์อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วเรามาชั้นสองนะครับ แล้วเราก็เอาอุปกรณ์นะครับ ก็คือมือถือนะครับ เกาะนะครับ แล้วก็ลองทดสอบ Speed Test ดูนะฮะ จากที่เห็นนะครับ ห้าจี นะครับ แล้วก็ตอนนี้ สองจุดสี่จี นะครับ เดี๋ยวลองมาใช้ Range Extender นะครับ ตัวนี้ก็จะไปเกาะกับเราเตอร์ข้างล่างนะครับ ขึ้นเป็นสีฟ้า สอง จุดนะครับ แสดงว่าเชื่อมต่อกับเราเตอร์ข้างล่างได้แล้วนะครับ ผมเชื่อมเป็น ห้าจี นะครับ เดี๋ยวลอง test speed กันครับ มาเกาะตัว ห้าจี ก่อนนะครับ ตอนนี้นะฮะก็ใช้มือถือนะครับ เกาะกับตัว extender นะครับ ตอนนี้เกาะได้แล้วนะครับ ลอง test speed ดูนะครับ โอ้สูงเลยนะครับ ได้ร้อยเลยนะครับ คือตอนนี้ตัว extender นะครับ ไปเกาะกับเราเตอร์ตัวข้างล่างนะครับ แล้วเราก็ใช้มือถือนะครับ เกาะกับ extender นะครับ speed test นะครับ ที่ย่านความถี่ ห้าจี นะครับ ได้ความเร็วเท่านี้นะฮะ ลองอีกทีฮะ ก็สูงนะครับ ดาวน์โหลด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อัปโหลด เก้าสิบเจ็ด นะฮะ งั้นเดี๋ยวลองไปเกาะที่ สองจุดสี่ บ้าง เอาใหม่อีกทีนะฮะ ก็ตอนนี้นะฮะ ตัว extender นะครับ ไปเกาะกับเราเตอร์ตัวหลักด้านอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้นสองนะครับ ก็ extender นะครับ ก็เกาะไปที่ความถี่ ห้าจี นะครับ ความเร็วนะครับ โดยใช้มือถือนะครับ ไปเกาะที่ extender อีกทีหนึ่งนะครับ ที่ความถี่ สองจุดสี่จี นะครับ ได้ที่ หกสิบสาม ดาวน์โหลดนะครับ อัปโหลด เก้าสิบห้า เลยนะครับ ถือว่าดีขึ้นนะฮะ เดี๋ยวลองไปต่อกันครับ
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ชั้นสามนะครับ
ของบ้าน
เราก็จะลองทำการ Speed Test นะครับ ตัวเราเตอร์หลักนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ ชั้นหนึ่งนะครับ เทียบกับนะฮะ extender นะครับ ที่อยู่ที่ชั้นสามนะครับ เดี๋ยวลองสลับไปใช้ เอส เอส ไอ ดี ของชั้นหนึ่งก่อนนะฮะ หาเจอหรือเปล่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เหมือนจะหาไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ คือมันอาจจะแรงไม่ถึงนะครับ ก็ถ้าสมมุติผมอยู่ชั้นสามของบ้านนะครับ เราเตอร์อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ อ่า โผล่มาแล้วครับ ที่ สองจี นะครับ เชื่อมต่อได้ไหม เอาใหม่ เชื่อมได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ติดติดหลุดหลุดนะครับ เชื่อมต่อได้ทีเถอะ ไม่ได้ครับ ก็คือมันดูนะฮะ ความแรงมันเหมือนมันแรงจริงนะครับ แต่มันเชื่อมไม่ได้ครับ ที่ สองจี มันหายไปขีดหนึ่งนะฮะ ลองเชื่อมใหม่ ไม่ได้อะ ปิดใหม่ ลองใหม่นะครับ ไม่มา ก็เหมือนจะเชื่อมไม่ได้นะครับ เรียกไม่ค่อยขึ้นนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ งั้นผมขอลองนะครับ ก็คือไปเกาะที่ extender นะครับ extender นะครับ มันขึ้นตรง signal ขึ้นเป็นสีส้มนะครับ เดี๋ยวลองไปดูที่แอปมันหน่อย ขึ้นว่า connect weak นะครับ ก็คือความแรงสัญญาณอาจจะไม่ได้เต็มที่นะครับ ก็คืออ่อนนะครับ สัญญาณอ่อน อ่ะ ช่างมันอ่อนก็อ่อนนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูอ่ะ เดี๋ยวมาแล้วนะฮะ เอาอีกทีนึง ก่อนเกาะก็ไม่ได้อีกแล้วนะครับ โอเค ช่างมันไม่เกาะแล้วนะครับ ก็ไปเกาะที่ สองจี ก่อน ตอนนี้ผมเกาะเอาโทรศัพท์นะครับ เกาะกับ extender นะครับ ถึงสัญญาณมันจะ weak ก็เหอะนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า speed test ได้เท่าไหร่ ตอนนี้เกาะที่ สองจุดสี่จี นะครับ เอาได้แปดเมก ได้แปดเมกแล้วนะครับ ดาวน์โหลด เก้า เมก สูงสุดได้ เก้า เมกนะครับ อัปโหลด อัปโหลดได้ประมาณเท่าไหร่ อัปโหลดได้ประมาณสาม นะฮะ อ่ะ ลองอีกทีนะครับ แปดเมก เก้า เมก สิบ เมก ห้า เมก สี่ เมกนะฮะ ประมาณนั้น อ่า ได้ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปลองเกาะที่ ห้าจี กันบ้างครับ สรุปนะครับ ถ้าหากว่าระยะเนี่ยของตัว extender ครับ มันไกลกับตัวเราเตอร์ตัวหลักที่ไปเกาะมากๆนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ จากชั้นหนึ่งนะครับ มาเกาะอยู่ที่ชั้นสามนะครับ ก็คือ extender อยู่ที่ชั้นสามนะครับ สิ่งที่พบนะครับ ถ้าสมมุติใช้ย่านความถี่ ห้าจี นะครับ มันจะต้องไปเกาะที่ตัวอุปกรณ์ด้วยนะครับ แล้วก็มากระจายต่อ ห้าจี ด้วยนะครับ ความเร็วที่ทำได้นะครับ มันจะค่อนข้างวีคไปเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมาใช้ที่ความถี่ สองจุดสี่จี ในกรณีที่เราเอามาปล่อยต่อนะครับ ที่ สองจุดสี่จี นะครับ ความเร็วที่เราใช้ได้ก็ค่อนข้างที่จะรับได้นะครับ โดยสรุปนะครับ ในกรณีที่เรามีการต่อ Range Extender นะครับ กับอุปกรณ์เราเตอร์หลักของเรานะครับ ในกรณีที่เราต่อระยะทางไกลๆมากๆนะครับ แนะนำนะครับว่าให้เราเชื่อมต่อที่ ห้าจี ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าจะเอาให้เสถียรนะครับ ก็อาจจะต้อง connect ที่ สองจุดสี่จี ถ้ามันไกลมากๆนะครับ ถ้าเราสามารถใช้ที่ ห้าจี ได้นะครับ ก็แนะนำนะครับ แล้วก็การที่เราจะเอาไปปล่อยต่อนะครับ ก็ควรใช้ที่ความถี่ สองจุดสี่จี นะครับ ก็คือให้อุปกรณ์มือถือของเรานะครับ มาเกาะกับตัว extender นะครับ ที่ความถี่ สองจุดสี่จี นะครับ ในกรณีที่ Range Extender กับเราเตอร์หลักไกลกันมากๆนะครับ แบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถใช้งานได้นะครับ ความเร็วก็จะอยู่ประมาณ แปด เก้า นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ากรณีที่มันไม่ไกลมากนะครับ อย่างเช่นชั้นหนึ่งไปที่ชั้นสองนะครับ ประสบการณ์นะครับ ถ้าเราใช้มือถือนะครับ ไปเกาะกับตัวเราเตอร์หลักนะครับ ความเร็วที่ทำได้นะครับ น้อยกว่านะครับ ต่อผ่าน extender นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามีระยะที่ไม่ไกลมาก เช่น ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง นะครับ หรือว่าชั้นสองมาชั้นสาม อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราเกาะอย่างนั้นนะครับ ก็จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะใช้ Wi-Fi ได้ความเร็วที่รับได้พอสมควรเลยนะครับ ถึงเราจะรับมาที่ย่าน ห้าจี นะครับ เราก็ยังสามารถได้สปีดที่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ทดสอบให้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ